สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและสมาชิกทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของสูตรสามตัวบน แบบปักหลักที่สี่ชุดครับ ซึ่งเป็นสูตรใหม่ที่ผมจะมาคำนวณ ไว้ชมกันเป็นแนวทางสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามกันนะครับผมก็จะเป็นแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่ง กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับถ้าพร้อมแล้วรับชมกันเลยนะครับ อ่าซึ่งในส่วนนี้นะครับเป็นข้อมูลที่ผม ลงไว้ก่อนหน้านั้นนะครับก็จะมีอ่า สูตรเทียบชนครับหลักหน่วยบนนะครับที่ชนกันสองสูตรคือเลขเจ็ดครับซึ่งงวดนั้นนะครับอ่าผมการันตีไว้ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งมันเข้าที่หลักสิบนะครับอ่าผลที่ออกนะครับ ผลที่ออกคือ แปดเจ็ดสองนะครับ คู่สองตัวที่ผมจับไว้ให้นะครับซึ่งมันเข้าที่คู่นี้นะครับแต่มันเข้าตัวกลับนะครับสองเจ็ดนะครับ เป็นตัวที่ผมไม่ได้เน้นไว้นะครับที่ผมเน้นคือ หนึ่งเจ็ดนะครับเพราะว่าคู่หนึ่งเจ็ดมันชนกันเยอะสุดนะครับผลสุดท้ายนะครับมันมา ตัวเก่านะครับคือ เจ็ดสองนั่นครับ อ่านี่ครับส่วนอ่าสูตรเทียบชนนะครับหลักหน่วยบนนะครับ ซึ่งก็อ่า มัน ก็ มาอยู่นะครับยังมีมาอยู่แต่มันมาที่หลักสิบนะครับตัวชนยังมีมาอยู่นะครับ อ่าและในคลิปนี้นะครับก็อ่า ผมมีสูตรใหม่มาฝากนะครับอ่าก็จะเป็นสูตร อ่าสามตัวบนตรงนะครับอ่านี่เป็นสูตรสามตัวตรงนี่ครับที่สี่ชุดนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นสูตรใหม่งวดนี้ผมจะมาลงให้ชมกันเป็นแนวทางนะครับอ่าสำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับสูตร คำนวณสามตัวตรงนะครับ อ่าซึ่งสถิติสูตรอันนี้นะครับก็ผมทำ ย้อนหลังไว้นะครับเริ่มที่งวดนี้งวดที่ออกเก้าศูนย์สามครับ ซึ่งสูตรอันนี้ครับ ผลที่คำนวณได้นะครับ ก็จะมีแปดเจ็ดสองนะครับที่สี่ชุด นี่ผลก็คือแปดเจ็ดสองนะครับซึ่งจะมีมาตรงๆนะครับสูตรใหม่นี้ครับสี่ชุดตรงนะครับ งวดแรกนะครับหลักร้อยได้เก้านะครับหลักสิบได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์เข้าที่หลักสิบหลักหน่วยได้สามสี่ สามเข้าที่หลักหน่วยครับ ชุดที่เข้าคือชุดนี้เก้าศูนย์สาม ซึ่งจะมีมาตรงๆนะครับ เป็นสูตรใหม่เดินดีนะครับ ต่อมางวดที่สองครับหลักร้อยได้สองตัวเดียวนะครับหลักสิบได้เจ็ดกับแปดนะครับ ส่วนหลักหน่วยได้หนึ่งกับสอง ผลที่ออกคือสองเจ็ดสอง ชุดนี้ที่เข้าเนี่ยจะมาตรงๆเลยเห็นไหมครับ ต่อมาครับอ่ะงวดที่สามงวดที่สามได้อ่า หลักร้อยนะครับได้แปดตัวเดียวหลักสิบได้หกกับเจ็ดส่วนหลักหน่วยได้หนึ่งกับสองนะครับ ผลที่ออกคือแปดเจ็ดสองนะครับ นี่ครับออกแปดเจ็ดสอง ซึ่งเข้าที่ ชุดนี้ครับ แปดเจ็ดสองนะครับ อ่าทีนี้ ท่านผู้ชมลองมาอ่าคำนวณดูกันครับได้อย่างนี้จริงไหมสี่ชุดตรงนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ อ่าท่านผู้ชมลองเทียบดูกันครับว่า จะตรงตามที่ผมทำสถิติย้อนหลังไว้จริงไหมนะครับที่สี่ชุดนี้นะครับ วิธีการคำนวณสูตรหลักร้อยตัวเดียวนะครับเรามาดูกันครับคำนวณยังไง วิธีการคำนวณนะครับใช้หลัก อ่าใช้หลักหมื่นบวก บวกด้วยหลักพันหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้งหลัก อ่าหน่วยบนสามหน่วยบนสามครั้งนะครับ หน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับอ่าบวกด้วยเลขคงที่คือเก้านะครับอันนี้คือหลักร้อยนะครับ ต่อมานะครับ อ่าวิธีการคำนวณสูตรหลัก สิบบนนะครับแบบสองตัวนะครับซึ่งจะใช้ตำแหน่งหลักร้อยบนบวกกันสองครั้งสิบล่างบวกกันสามครั้งนะครับ สุดท้ายบวกด้วยสองที่ครับ ผลลัพธ์ที่ได้บวกด้วยแต้มหนึ่งครั้งนะครับ ต่อมาครับวิธีการคำนวณสูตรหลักหน่วยบนนะครับใช้ตำแหน่งหลักพันบวกกันสามครั้งนะครับ บวกด้วยหลักสิบล่างนะครับ หน่วยล่างสองครั้งสุดท้ายบวกด้วยแปดคงที่นะครับผลลัพธ์ที่ได้ บวกด้วยแต้มหนึ่งครั้งนะครับ เริ่มที่หลักร้อยครับสี่บวกด้วยสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกด้วยหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกด้วยเจ็ดครับเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกด้วยห้าเท่ายี่สิบบวกด้วยเก้านี่ยี่สิบเก้านี่คือหลักร้อยที่ได้คือเก้าตัวเดียวนะครับ ต่อมาดูหลักสิบครับได้ศูนย์หนึ่งจริงไหม อ่าศูนย์บวกด้วยแปดเท่ากับแปดบวกด้วยสองที่เท่ากับศูนย์บวกด้วยแต้มหนึ่งเป็นหนึ่งอันนี้คือหลัก สิบได้คือศูนย์กับหนึ่งต่อมาดูหลัก หน่วยบนที่ได้สาม สี่นะครับ เก้าบวกด้วยหกเท่ากับสิบห้านะครับสิบห้าบวกด้วย แปดของที่นะครับเท่ากับยี่สิบสามนับผู้เป็นหนึ่งแต้มเป็นสี่นะครับ ก็จะได้อ่าเก้าศูนย์สามนะครับ เก้าหนึ่งสาม เก้าศูนย์สี่ เก้าหนึ่งสี่ สี่ชุดตรงนะครับ ผลที่ออกถ้าจะศูนย์หนึ่งเก้าเนี่ยคือเก้าออกเก้าศูนย์สาม เห็นไหมครับซึ่งจะมีมาตรงๆนี้นะครับออกเก้าศูนย์สาม อันนี้ผมคำนวณย้อนหลังให้ดูนะครับ นี่มันจะมาตรงๆอย่างนี้นะครับ ต่อมาดูงวดที่สองครับงวดที่สองได้สองเจ็ดสองนะครับ อ่าในสี่ชุดนี้ก็จะมีชุดที่ได้สองเจ็ดสองจริงไหมอ่ะ ท่านผู้ชมลอง คำนวณดูกันครับเริ่มที่หลักร้อยใช้หลักหมื่นหลักพันหลักสิบบนหน่วยบนสามครั้งหน่วยล่างหนึ่งครั้งบวกด้วยเก้าคงที่ครับสามบวกด้วยสองเท่ากับห้า ห้าบวกด้วยเก้าเท่ากับสิบสี่ บวกด้วยเก้าเท่ากับยี่สิบสาม บวกด้วยเก้าคงที่นะครับสามสิบสอง ฉะนั้นหลักร้อยได้คือเลขสองนะครับ ต่อมาครับหลักสิบที่ได้นะครับในงวดที่สองคือเจ็ดกับแปดครับ อ่าวิธีการคำนวณสูตรหลักสิบนะครับใช้หลัก ร้อยบนบวกกันสองครั้งสิบล่างบวกกันสามครั้ง บวกด้วยสองคงที่ครับ แปดบวกด้วยเจ็ดเท่ากับสิบห้าบวกด้วยสองนี้เท่ากับสิบเจ็ดนับเพิ่มเป็นหนึ่งเป็นแปดอันนี้คือหลักสิบที่ได้นะครับคือเจ็ดกับแปดต่อมาดูหลัก หน่วยบนนะครับที่ได้หนึ่งกับสองนะครับ วิธีการคำนวณสูตรหลักหน่วยบนใช้หลักพันบวกกันสามครั้ง สิบล่างหนึ่งครั้งหน่วยล่างสองครั้งบวกด้วยแปดคงที่ครับ หกบวกด้วยเก้าเท่าสิบห้า สิบห้าบวกด้วยแปดนะครับเท่ากับ ยี่สิบสาม บวกด้วยแปดคงที่ เท่ากับสามสิบเอ็ดนะครับ สามสิบเอ็ดได้ตัวแรกคือหนึ่งบวกด้วยแต้มหนึ่งเป็นสองนะครับ ฉะนั้นจะได้ชุดสามตัวสามตัวตรงนะครับที่สี่ชุดนี้นะครับก็จะมีสอง เจ็ดหนึ่งนะครับ สองเจ็ดหนึ่ง สองแปดหนึ่ง สองเจ็ดสอง สองแปดสองครับ ผลที่ออกถัดจากเก้าศูนย์สาม คืองวดนี้ครับออกสองเจ็ดสองครับ อ่าออกสองเจ็ดสอง ชุดนี้ที่เข้านะครับนี่ครับออกสองเจ็ดสองจะมีมาตรงๆนะครับ อันนี้คือ อ่าคำนวณย้อนหลังนะครับซึ่งสูตรจะเดิมนะตรงๆเลยนะครับ ต่อมาดูงวดที่สามครับในงวดที่สามนะครับ ผลคำนวณได้คือแปดเจ็ดสอง อ่า อ่าท่านผู้ชมลองมาอ่าคำนวณเทียบดูกันครับได้แปดเจ็ดสองจริงไหมอันนี้คือสูตรใหม่นะครับที่ผมย้อนให้ดูนะครับ อ่าวิธีการคำนวณหลักร้อยนะครับตัวเดียวนะครับใช้หลักหมื่นหลักพันบวกกันกับหลักสิบบนหน่วยบนสามครั้ง อ่าหน่วยล่างหนึ่งครั้งบวกด้วยเก้าคงที่อีกครั้งนะครับ สองบวกด้วยห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกด้วยเจ็ดเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกด้วยหกเท่ากับยี่สิบเก้า สามสิบแปดหลักร้อยที่ได้คือแปดตัวเดียวนะครับต่อมาดูหลักสิบครับหลักสิบที่ผมทำย้อนหลังไว้ได้หกกับเจ็ดจริงไหมอ่าใช้หลักร้อยบนบวกกันสองครั้ง สิบล่างสามครั้งบวกด้วยสองที่ครับสี่บวกด้วยสองคงที่เท่ากับหกบวกด้วยแต้มหนึ่งเป็นเจ็ดนี่คือหลักสิบได้หกกับเจ็ดต่อมาดูหลักหน่วยครับได้หนึ่งกับสองจริงไหม ใช้หลัก พันบวกกันสามครั้ง อ่าสิบล่างหนึ่งครั้งหน่วยล่างสองครั้งบวกด้วยแปดคงที่ครับ ห้าบวกด้วยแปดเท่ากับสิบสามบวกด้วยแปดคงที่นะครับเท่ากับยี่สิบเอ็ดบวกด้วยแต้มหนึ่งเป็นสองอันนี้คือหลักหน่วยที่ได้คือหนึ่งกับสองนะครับชุดสามตัวที่จะได้ก็จะมีแปด หกหนึ่ง แปดเจ็ดหนึ่งนะครับ แปดเจ็ดสอง แปดหกสองนะครับผลที่ออกคือสองเจ็ดสองครับ อ่ะออกแปดเจ็ดสองครับ หลักร้อยนะครับแปดเข้าที่หลักร้อยหลักสิบได้หกกับเจ็ด เจ็ดมาที่หลักสิบครับหน่วยได้หนึ่งกับสองนะครับสองเข้าที่หลักหน่วยครับนี่เป็นชุดนี้นะครับแปดเจ็ดสอง ก็จะมีมาอย่างนี้ตรงๆอันนี้คือ อ่าสถิติย้อนหลังนะครับที่ทำได้นะครับ สามงวดที่ผ่านมาสูตรจะเข้าตรงๆโดยที่ไม่ต้องกลับเลยนะครับ ในงวดที่สี่นะครับอ่าในงวดที่สี่ท่านผู้ชมลอง มาพิจารณาดูกันนะครับว่าสูตรจะเดินต่ออีกไหมนะครับ เอาละครับก็เรามาเริ่มกันเลยครับสูตรนี้เท่าที่ย้อนหลังได้ก็จะมีมาตรงๆนี้นะครับ ในงวดนี้นะครับ อ่าเรามาดูกันครับหลักร้อยจะได้ตัวไหนนะครับ อ่าวิธีการคำนวณสูตรหลักร้อยนะครับใช้หลักหมื่นหลักพันหลักสิบบนหน่วยบนสามครั้งครับ หน่วยล่างหนึ่งครั้งบวกด้วยเก้าคงที่อีกครั้งนะครับหกบวกด้วยสี่เท่ากับสิบ สิบบวกด้วยเจ็ดครับเท่าสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกด้วยหกครับเท่ายี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกด้วยเก้าคงที่นะครับ สามสิบสองเท่ากับสามสิบสองฉะนั้นหลักร้อยในงวดนี้จะได้เลขสองครับต่อมาดูหลักสิบครับ วิธีการคำนวณหลักสิบนะครับใช้หลัก ร้อยบนบวกกันสองครั้ง หลักสิบล่างบวกกันสามครั้ง บวกด้วยสองคงที่ครับ หกบวกด้วยเก้าเท่าสิบห้าบวกด้วยสองคงที่เท่ากับสิบเจ็ดครับบวกด้วยแต้มหนึ่งอีกครั้งเป็นแปดนะครับอันนี้คือหลักสิบที่ได้นะครับในงวดนี้คือเจ็ดกับแปดต่อมาดูหลัก หน่วยบนนะครับจะเป็นเลขตัวไหนนะครับ วิธีการคำนวณหลักหน่วยบนนะครับใช้ตำแหน่งหลัก พันบวกกันสามครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้งหน่วยล่างสองครั้งบวกด้วยแปดคงที่ครับ สองบวกด้วยสามเท่ากับห้า ห้าบวกด้วยแปดคงที่ เท่ากับสิบสามบวกด้วยแต้มหนึ่งเป็นสี่ได้แล้วนะครับ ชุดสามตัวที่ได้นะครับจากสูตรเดินดีนะครับสูตรใหม่อันนี้นะครับชุดแรกก็จะมีอ่าสองเจ็ดสามนะครับชุดที่สองก็จะได้อ่าสองเจ็ดสี่ ต่อมาสองแปดสาม ชุดสุดท้ายก็จะเป็นสองแปดสี่นั่นเองครับ สี่ชุดนะครับสี่ชุดตรง เป็นสูตร อ่าสามตัวบนตรงนะครับสี่ชุดนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับงวดนี้เป็นงวดแรกนะมาเป็นแนวให้ชมกันนะครับ วันวันที่หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ ถ้าถูกใจสูตรอันนี้แคปไว้เลยนะครับ ในงวดนี้นะครับ อ่า ชุดสามตัวที่ได้นะครับก็จะมีอ่าสี่ชุดนี้นะครับ สี่ชุด ตรงนะครับ ชุดแรกก็จะเป็นอ่าสองเจ็ดสาม สองเจ็ดสี่ สองแปดสาม สองแปดสี่นะครับ งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ งวดที่หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ อ่าทีนี้ท่านผู้ชมลองมาดูกันครับสูตรไหนที่เข้านะครับก็จะมีสูตร อ่าเทียบชนนะครับหลักหน่วยบนสองสูตรนะครับซึ่งในอ่างวดที่แล้วนะครับนี่ครับได้เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับซึ่งที่ผ่านมาได้สองตัวนะครับอย่างงวดนี้นะครับที่ออกอ่าสองเจ็ดสองได้หนึ่งกับสองซึ่งมันเข้าที่หลักหน่วยครับต่อมาในงวดนี้นะครับ งวดที่ออกอ่า แปดเจ็ดสองซึ่งมัน เข้านะครับแต่มันเข้าที่ หลักสิบนะครับไม่มาหลักหน่วยแต่ตัวชนยังมีมาอยู่นะครับตัวชนมานะครับสองสูตรชนกันจะมานะครับนี่ทั้งสองสูตรเห็นไหมครับ อ่าใครที่ตามสูตรอันนี้เดี๋ยวผมจะมาอ่า ลงให้ชมกันนะครับในคลิปถัดไปนะครับต่อมานะครับ สูตรวิ่งนะครับ อ่าเลขวิ่งบนที่ผม อ่าลงไว้นะครับก็จะมีสูตรนี้นะครับ ได้ตัวเดียวนะครับมีเจ็ดครับที่ที่ผม ลงไว้ก็จะมีหกกับเจ็ดนะครับ อ่าสูตรที่เข้าก็จะเป็นสูตรนี้นะครับ ที่เข้าต่อเนื่องสูตรนี้เข้าไปแล้วนะครับ ได้เลขเจ็ดครับออกไปเจ็ดสองนะครับ ซึ่งเลขเจ็ดนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับซึ่งมันชนกัน แทบทุกสูตรเลยนะครับเลขเจ็ดงวดที่แล้วนะเป็นเลขที่ชนกันเยอะสุดนะครับอย่างสูตรนี้นะครับก็ชนกันที่ เลขเจ็ดเนี่ย สูตรนี้ได้เจ็ดกับแปดมาทั้งสองตัวเลยนะครับ เป็นสูตรที่เข้าต่อเนื่องครับ อันนี้นะครับมันจะเด่นที่สิบหน่วยครับก็ เจ็ดเข้าที่หลักสิบนะครับ เจ็ดมาที่ตำแหน่งเดิมนะครับ ต่อมาสูตรอันนี้ เข้าสองตัวตรงอีกแล้วนะครับใครที่วิ่งสูตรนี้นะครับงวดที่แล้วนะครับก็มีสมาชิกหลายท่านก็ถูกเจ็ดสองกันเยอะนะครับในงวดนี้ก็ถูกกันอีกแล้วนะครับ อ่าผมเองก็ถูกนะครับในในงวดนี้ผมวิ่งเลขเจ็ดครับตัวเดียวเลยนะครับ อ่า งวดนี้ได้เลขเจ็ดครับ ซึ่งเป็นเลขที่ชนกันทุกสูตรเลยนะครับ อ่า นี่ครับได้เจ็ดกับสองก็ติดมาทั้งสองตัวเลยนะครับวิ่งสองตัวก็มาได้สองตัวนะครับเป็นสูตรเก่าที่มันเข้านะครับต่อเนื่องยังไม่พลาดเลยสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงให้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ติดตามมาอยู่นะครับสูตรวิ่งนะครับสองตัวแม่นๆนะครับ อ่ารวมทั้งสูตรวิ่งตัวเดียวด้วยครับ ต่อมาครับสูตรนี้ครับสูตรสิบหน่วยบนแบบสามตัวสูตรนี้ก็เข้าไปแล้วนะครับติดมาสองตัวเลยครับ สูตรนี้ได้หก เจ็ด แปดนะครับซึ่งจะมีมาระหว่างหลักสิบกับหลักหน่วยครับ ก็นี่ครับ ตัวที่เข้านะครับสิบหน่วยก็คือเลขเจ็ดครับเห็นไหมครับเจ็ดมีทุกสูตรเลยนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยที่ผมลงไว้นะครับก็จะมีเลขเจ็ดอยู่ครับนี่หลักร้อยนะครับแต่มันเข้าที่หลักสิบไม่มาหลักร้อยนะครับ หลักร้อยได้ที่ได้คือสี่กับเจ็ดนะครับออกไปเจ็ดสองหลักร้อยเป็นแปดในงวดนี้นะครับแต่อันนี้ได้สี่กับเจ็ด เจ็ดเข้าที่หลักสิบนะครับ เจ็ดชนกันทุกสูตรเลยนะครับอ่าท่านผู้ชมลอง ย้อนไปดูได้นะครับอ่า ส่วนสูตรอ่าคำนวณสามตรงๆที่มันเฉียดสามตัวคือจะเป็นสูตรนี้นะครับติดมาสองตัวเลยนะครับสูตรนี้ได้สอง ห้า เจ็ดนะครับสูตรนี้ชุดเดียวตรงนะครับ แต่ผลที่ออกคือแปด เจ็ด สองนะครับเลขเก้ามาทั้งสองตัวเลยนะครับที่จะเหมือนเดิมนะครับ ก็ทำให้สูตรพลาดไปนะครับ เห็นไหมครับสูตรนี้สามตรงๆนะครับติดมาสองตัวเลย ก็มีเลขเจ็ดเห็นไหมครับ มีเจ็ดทุกสูตรนะครับที่ผมลงไว้นะครับต่อมาสูตรนี้สองตัว เนี่ยก็มีเลขเจ็ดครับ แต่มันเข้าที่หลักสิบทางสูตรนี้นะครับสองตัวนะ สูตรนี้ได้สองคู่ครับ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ดแต่มันออกเจ็ด สองนะครับ สูตรผิดไปนะครับ ต่อมาครับสูตรนี้ครับเฉียดสามตัวนะครับสูตรนี้ติดมาสองตัวคือเจ็ดกับแปดมาคู่กันเลยนะครับแต่สูตรที่ สูตรอันนี้หลุดนะครับสูตรที่ได้หนึ่งกับหกนะครับซึ่ง งวดที่แล้วสูตรนี้ได้สองกับเจ็ดนะครับในงวดนี้หลุดนะครับ นี่ครับ เฉียดสามตัวนะครับ หนึ่งเจ็ดแปด ผลที่ออกคือแปดเจ็ดสอง ก็มีเลขเจ็ดเห็นไหมครับชนกันทุกสูตรเห็นไหม ต่อมาสูตรนี้สูตรนี้ก็หลุดนะครับแต่ก็ยังมีเลขเจ็ดที่ติดอยู่นะครับที่ชนกันอยู่นะครับ เห็นไหมครับเจ็ดมีทุกสูตรเลยนะครับอ่าท่านผู้ชมลองเทียบดูนะครับเจ็ดมีทุกสูตรเลย อันนี้ก็ด้วยครับอันนี้ได้หกเจ็ดหนึ่งนะครับ อ่าสูตรสามตัวชุดเดียวที่อ่า ผมลงไว้ก็มันหลุดนะครับซึ่งมันหลุดมันไม่เข้าสามตัวนะครับ อย่างสูตรนี้ก็ ติดมาสองตัวนะครับแต่ก็ ผิดอยู่ดีนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีอ่า อ่านี่ครับสูตรเทียบชนนะครับหน่วยตนที่ผมจับไว้ก็จะมีคู่นี้ที่เข้าตัวกลับนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม และนี่ก็คือเป็นสูตร คำนวณสามตัวตรงนะครับที่สี่ชุดนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับมาฝากไว้ชมกันเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบสูตรสามตัวตรงอย่างนี้นะครับ อ่ะ ถ้าถูกใจแคปไว้นะครับเป็นสูตรใหม่ลงให้ชมกันนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผม ส่วนเลขวิ่งล่างนะครับสูตรที่ได้หกกับศูนย์นะครับ เข้าอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับผมจะมาลง นะครับไว้ชมกันนะครับอีกเช่นอีกเช่นเคยนะครับอย่างสูตรวิ่งตัวเดียวนะครับ เนี่ยสองสูตรนะครับก็มีหลายสูตรที่เข้านะครับสูตรวิ่งบนนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้ครับผมอ่าสุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณสวัสดีครับ